ยี่สิบสองนะคะ
อันนี้เดี๋ยวพี่เบียร์อันนี้ไว้ใส่ยำให้ตัวเองนะซอสยำก่อนนะ
SunitJo Travel Channel ครับร้านเจ๊เบียร์คนละยำประจวบคีรีขันธ์ครับ
ไม่เอาไว้วางถุงยำวางไว้เฉย
background ใหม่นะกับ look ใหม่
เจเบียร์เพื่อนบอกว่าเจเบียร์สวยมาก
รู้สึกว่าจะมี
เจ๊เบียร์แต่งหน้าสวยมากอย่างนี้ดีกว่า
สปอนเซอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ครับ
ตาได้ยินปะ
อืมคิวที่หนึ่งเริ่มขึ้นนะครับ
แม่ไปเปิดน้ำแดงสามขวด
กำลังเริ่มเพราะกำลังกำลังกำลังลั่นขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ครับนี่ครับยี่สิบสี่ครับ ก็คนเริ่มมานะ
ขอชิมกระมังแรกก่อนเด้อ
ครับ ได้เบอร์เท่าไหร่ ได้เลยครับ อีกนานพอสมควรไปทานข้าวก่อนครับ
เอาเผ็ดไหมก็มั่งนะ
เอารถจ้ะ
เอามาให้ลูกใส่ไอใส่หลอดเลยนะฮะ
เฮ้ยเราใส่โฟมกินนี่
ก็
เดี๋ยวข้างหลังนะครับ
ผู้คนกลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะฮะเมื่อวานนี้ตรุษจีนจะหยุดไปนะ
จ้า
ไอโจนมานี่
ครั้งแรก
ลูกค้าทานนี่กลับบ้าน
กลับบ้าน
ทานี่
หยิบแมงดามาเก็บโต๊ะ
ไปจองโต๊ะไว้แล้ว
แมงดามาลูก
ขอโทษ
ไม่เป็นไรทำไม่ผิด
อ่านี่
ครั้งแรก
ไม่เป็นไรหรอก มันจะต้องมีครั้งที่สองสามสี่ห้าหก
ครั้งแรกได้ที่หนึ่งเลย
ใครอยากกินก็มานะแต่ไม่รับหิ้วนะคะต้องโอนตังมาถึงจะหิ้วให้นะคะ
นี่คนหิ้วยำเหรอที่ถ่ายหิ้วยำ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้หิ้วค่ะไม่ได้หิ้วมามาซื้อกินเอง
ไม่ได้หิ้วอ๋อ ซื้อกินเอง
ดูของพี่เบิร์ดแล้วแบบมีความอลังการปัดเลยปัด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 เออปัดเอาไปปัดออกไป
กดตรงนี้เหรอ สไลด์เหรอ โอ้ยร้านพี่เบิร์ดขายดีมากเจ๊เบียร์
ยอมใจมันมีล็อบสเตอร์ด้วยอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ผ่านเลยผ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปอีกนี่สองสามวัน กลับไปหาแกอีกรสชาติอร่อยเลยนะใช้ได้เลยอ่ะ
อ่าแล้วนะแล้วก็
คิวที่ยี่สิบเอ็ดอะไรนะคะ
วันนี้มีอะไรใหม่อีกแล้วครับ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ย
มันสวยดีนะ
ยอมใจยอมใจเขาเรียก
มีของเล่นใหม่ๆมาตลอดนะพี่เบียร์
เออมีของ
อ๋อ ที่กันแมงวันนะ
ใช่กันแมงวันได้
เป็น เป็นอ่าพลาสติกใสนะครับ ไม่ได้หมุนวงล้อนะ เป็นพลาสติกใสเพื่อ
หมุนวงล้อ
ป้องกันไอ้แมลงไปตอมหอยแครงแกนะครับ มีอะไรขายเอ่ยวันนี้มีปูม้า โอ้ มีกั้ง โอ้ยมีหอยนางรมด้วย
ไม่แต่เราเบื่อมาก
นางรมเป็นตัวด้วยเหรอ
มีเป็นตัวด้วยค่ะ
อ๋อมีเป็นตัวด้วย
ไม่เป็นไรครับ
สดมาก
วิเฮียนี่อีนี่ร้ายมาก เดี๋ยวจะ
มันกัดเหรออ๋อ
นี่ค่ะไม่ได้การก็แมงกา
ปูปูเป็น
ขอช่วยนั่งเป็นกูเป็นอยู่เลยเปล่า
มันหนีบมัน
ปูเป็นอยู่เลยเบอ
สดเลยอ่ะ
วันนี้ผู้คนกลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะครับสามพันห้าร้อยคนนะช่วงนี้นะฮะหน้าร้านนะครับ
เออแล้วมันบอกทำมันยาวไปถึงแบบว่าแต่เดี๋ยวปูกับปูเป็นอยู่เลยไงปูเป็นๆเลยนะ
นี่ครับปูสดสด
กุ้งของเบียร์จะเลี้ยงไว้ในบ่อ
ๆก็จะมีคนมาเขียนคิวตรงนี้นะฮะ
ไม่เผ็ด
เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ แล้วก็
จะมี
ใครมาถึงก็จะต้องเขียนคิวนะฮะ ใครต้องการทานอะไรก็
ได้ดูเจ๊สวย
เดี๋ยวรอเรียก
เขียน
มาก
คิวนะคะ
ลงไปนะ
ถ้ายังไม่ถึงคิวพี่ถ้าเลยแล้วพี่กรุณา
ถ้าเราอารมณ์ดีไม่เครียดไม่โดนด่าเราจะแต่งตัวได้นะ แต่ถ้าโดนด่าบ่อยๆอะแต่งไม่ออกกูจะแต่งอะไรดีวะ
แต่ถ้าโดนด่า แต่ไม่ออก
นั่งดูทุกดูทุกคืนเลยอ่ะ ตอนนั้นไม่สบายไงเจ
ต้องสร้างแคปชั่นว่าแต่งหน้ายังไงไม่ให้โดนด่า
เฮ้ยยี่สิบสี่แล้ว
ตอนนั้นไม่สบายไม่สบายอะดูทุกวันเลยอยากกิน
เอามา
อ่า
มาก
รวมหนึ่งค่ะ ที่บ้านเดิม
ผู้ใด อีคุณปลอยฝันที่สามหนึ่งไม่กลับวันนี้
ข้าวโพดอย่างเดียว
อือฮะโพดรวม โพดรวมกินนี่
โดนทักทายไปแล้ว
จูน จูนลืมอะไรหรือเปล่าลูก น้ำล้างกระมัง
ยังไม่ถึงนะคะเดี๋ยวรอถึงกันแป๊บนึงยังไม่ถึง
อ่าเดี๋ยวนะคุณพลอยวันอาทิตย์
วันนี้ปลาวันนี้เจมาในชุด
วันอาทิตย์
สีดำนะปากม่วงนะครับ
น้ำล้างกระมัง
คุณพลอยมีน้ำยังไม่หรอ
เอานี้ออกก่อน
เจ๊ของเรามีกุ้งมังกรด้วยไหมครับ
ไม่มีค่ะที่นี่ไม่มีขาย
เอาได้นะ จัดจัดให้ได้นะ
พอก่อนเนาะติโจ
พอก่อนใช่ไหมเดี๋ยวมันจะเยอะเกินใช่ไหมจัดให้ได้นะฮะ
หมดเวลาไม่มีขึ้นมาเนี่ยแหละ
มีมีทุกวันแหละ ถ้าจะเอาอะแต่ถ้าขายหลักตัวเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับยำกุ้งมังกร สี่สิบจ้ะ
น้ำยำขวดละสี่สิบค่ะ
สวัสดีนะ
รอที่โต๊ะต้องมีโต๊ะ ขอโทษนะคะ ขอบัตรคิวพี่เป็นคิวที่ยี่สิบยี่สิบสี่ซ้อนตอนตอนที่เขาพี่ก็ยี่สิบ
จ้าตามมากินได้เลยจ้า โอเค น้ำยำได้เลยที่ใส่จานไปก่อนก็ได้นะคุณพลอยเดี๋ยววันอาทิตย์ไว้พี่กลับเดี๋ยวมาดูให้
เดี๋ยวเดี๋ยวปูปูนี่เอาไว้นี่เราไม่ไว้ในถังแข็งแล้วลูกนะเอาไปไว้นู่นไหม
ค่ะแม่
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
โอเคคุณพลอยเดี๋ยววันอาทิตย์ดูให้นะไม่อยากรู้
สักครู่ค่ะสักครู่
วันนี้ปูเยอะมากนะ ปูม้าสดๆนะ
คิวที่หนึ่งคิวที่ยี่สิบสามที่เขียนรายการไว้ที่ไหนอะเขาไม่ได้เอาใบเสร็จไป
เขาไม่ได้เอาไอตัว
เอาตั๋วไป
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ถึงคิวเขาเรียก
มา
แกงกุ้งโพดทานนี่
อีก อ่าใช่
แข่งกุ้งโพดทานนี่
ต้นหมูกรอบสองถุง
ปลาร้า
ใช่ค่ะ
เกลียดตัวเองเนี่ยมันคนที่
ปลาร้าหมด
นิดเดียวเองอ่ะ
ปลาร้าหมดเลย
ใช่
ใส่ปลาร้าหมด
ขาดไม่ได้เลย
เข้าใจคำว่า
ของอร่อยตรงนี้
มันตื้นตันไหม
ตื้นตันหรือจมูกตันครับ
จมูกตันต้องให้หมอแก้ค่ะ
ไม่ยำสามขวดโอเคนะเรียกน้ำค่ะใส่ปลาร้ากลับบ้านนะรอเรียกคิวนะคะ
คิดตังค์
โคตรม่วงนะ
ใช่ค่ะ
โคตรโคตรอย่างเดียวไม่ม่วงโคตรอย่างเดียว
อ้าว
โอ้ย
แขงกุ้งสดโคตร
ตกลงกูจะเชื่อใครนี่ปะ
ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดเจ๊
เชื่อคนกินเนี่ยช่วยคนกินดีกว่า
คนจดอยู่นู่น
น้ำยำสามขวดนะ
ใช่ค่ะ
กินกี่คนเนี่ย
สองคน
สองคน
มาไกลมาจากสามพรานพี่
สามพาน
เลยต้องจัดหนักหน่อย
สามพานไอ้นี่
ยิงตรงมานี่เลยห้าชั่วโมงอ่ะ
สามพานที่มีไอ้โชว์ช้างจระเข้อะไรเหรอ
ใช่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 คิวสอง
อ๋อสามพราน
ใคร
สองจะมาแล้ว
คิวที่สองกุ้งสด
เท่าไหร่คะ
คิวที่สองค่ะ
สองไหนจ้าลุกขึ้นเดี๋ยวนี้จ้า
คิวที่สองค่ะ
โอ้โห ยอมแล้ว
อยู่นู่นเหรอ
คิวที่สองค่ะ
ใช่เหรอ ใช่คิวสองเหรอ
อุ้ยยอมแล้ว อันนั้นหลุดมาจากปกหรือว่ายังไงเนี่ย
คิวที่สามค่ะ
พี่สาว
เอาคิวที่สามคิวที่สองไม่มา
นิตยสาร
มาแข่งทานนี่หนึ่ง
เดี๋ยวก่อนอยู่ที่สองใส่อะไร อ่าน
ไม่ได้เขียน
คิวสองอยู่ไหมล่ะ
เบียร์น้ำเขียวใช่ไหม
ไม่อยู่
เบียร์น้ำเขียวใช่ไหม
ยายหอยเจ็ดสองร้อยเจ็ดสิบ
จูนอันนี้จูนทำใส่ถุงลูก ลูกค้าเดี๋ยวค่ะ ลูกค้ามา เขาเขียนเบอร์โทรไว้เหมือนว่าให้โทรตามเขา
รับบัตรคิวยังครับ นี่ครับด้านนี้ครับ
คิวที่สี่อะไรนะคะพี่
เข้าใจยัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขาดสิบบาทแป๊บ
ยี่สิบแปด
เพิ่มนะคะ
อะไรนะ กุ้ง
จูเนอร์จูน
อ๋อ หมูหยองเหรอ
เอาต่อ
วันนี้มันยังไม่ได้มาตั้งเลยครับ
อ่ะ
เอาเบียร์จะตังค์
ห้าตังค์ไม่มี เปลี่ยนหมด
คิวยี่แปด
เดี๋ยวไปแลกกาแฟ
สวัสดีครับเชิญครับ
เดี๋ยวขาดสิบบาทนะจูนะไป
สักครู่นะคะอะเดี๋ยว
เดินไป
รับบัตรคิวด้านนี้นะครับ บัตรคิวนะฮะใครมาใหม่นะครับ เขียนรายการเขียนเมนูเลยครับปลาร้าไม่ปลาร้าเขียนได้นะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลาง
สวัสดีค่ะ นานไปนิดนึงอย่าว่ากันนะ
ปลาร้าไม่ปลาร้าระบุให้ด้วยนะ
อ้าว และจูนก็โทรหาลูกค้าด้วยลูก อะสามมา
คิวสาม
คิวที่สามม้าแข่งทานนี่หนึ่ง
ม้าแข่งทานนี่หนึ่ง
คิวที่สาม
สามไหนสามม้าแข่งทานนี่หนึ่งปลาร้าปลาร้าหมดเลยนะ
ปลาร้าได้มันจะไม่มี มันจะมีไม่ใส่ปลาร้าด้วยค่ะ
อ่า อันนี้ปลาร้าม้าแข่งทานนี่ปลาร้าไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่เป็นลมพัดมันลมลมพัด
ไม่ไม่มีเป็นอยู่
<laughs> ลมพัดแรงมาเลย อันนี้กระดุกกระดิกเฉยๆไม่ได้บอกว่าเป็นโดนดราม่าอีกไม่ได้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 
เดี๋ยวโดนดราม่าเดี๋ยวมีวิดีโอ
อ่า อะไรทำลายสัตว์อะไร
สัตว์เหรอ
โอ้โหผู้คนมาเนืองแน่นครับวันนี้ครับ นี่ฮะเยอะแยะไปหมดเลยครับ เพียบเลยฮะ
มันเป็นน้ำ
คนแรกอ่า
จากนั้น
ประจวบหรือว่าที่อื่น ๆด้วยนะนะครับ วันนี้
อันนั้นมันลดนะ
กลับมาแล้วนะฮะสำหรับเจ๊เบียร์คนละยำนะฮะ
ไม่รู้ว่าไปปลาลูกทำไม
ศรัทธาด้วยศรัทธานะครับ
ต้องตั้งใจที่หลังต้องกินแบบนั้นไม่ลด
ของคนสู้ชีวิตนะฮะ
ปลาร้าได้นะ
ให้
จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะความดีเท่านั้นนะฮะที่สามารถ
รีบจัดเป็นไงล่ะคิ้วเขาได้มาไหมล่ะวันเนี้ย
เอาชนะทุกอย่างได้นะครับ
คิ้วมาอยู่ครึ่งแรกครึ่งหลังไม่ได้มา
แฟนคลับหรือว่า คนที่เขาชมก็จะตัดสินเองนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ ดูเพื่อความสนุกสนานนะอย่าคิดอะไรมากนะครับ อย่าต่อว่าอะไรกันนะครับ การทำมากินค้าขายครับผม
ทานนี่ค่ะทานนี่
นี่ทีหลังย้ำให้ดีนะลูกนะ
ทานนี่ทานนี่
มันจะโดนแหกนะจ๊ะลูก อ่า เบียร์ขออนุญาตเป็นถ้าลูกค้าไม่ได้บอกไม่ได้กำหนดเบียร์ขออนุญาตเป็นข้าวโพดมะม่วงไปเลยนะคะ
ครับผม ก็ดีได้กำไรได้ตั้งสองอย่าง
ต่อไปจ้าจูน
ดาทานนี่บ้านเดิมค่ะ
อะไรนะ
แมงดาทานนี่บ้านเดิมค่ะ
ไม่ลานะ
แมงดาทานนี่ไม่รา มาดูเมนูแมงดานะเขาใช้มาเป็นตัวเลยนะครับ แมงดาทานนี่ไม่ล้า
พี่เบิร์ดเปิด อ้าวแล้วเขาไลฟ์สดไหม
ไม่ไลครับผม ยังไม่พร้อมครับ ยังไม่พร้อม
มันก็เคยเป็นดีเจนะมันอายอะไรของพี่เบิร์ดมันวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะความอายหรอกเขายังไม่ไม่
กลัวกลัวกลัว
ไม่คล่องไม่อะไรเท่าไหร่เออยังไม่อยากจะโดนอะไรดราม่าอะไรสักเท่าไหร่
ยังไม่อยากจะโดน
แต่กระแสกระแสคนคนผู้ชมดีนะครับสำหรับพี่เบิร์ดนะพี่เบิร์ดคนละยำนะฮะ
ไม่ต้องกลัว ทุกอย่างเบียร์รับไปหมดแล้ว
อืม ไม่แต่กระแสคอมเมนต์ดีนะเขาไม่ไม่ไม่มีอะไร
เบิร์ดโดนน่ะนะมันคือโต๊ดแล้วของเบียร์เป็นสามตัวตรงเลย
อ่า โอ้วันนี้วันนี้หวยออกเหรอเอ้ยวันนี้วันที่สิบหกนี่ใช่ใช่วันนี้หวยออกนะ
พอออกหกสองสี่นี่ทำไงเนี่ย
รวยกันเละเลยใช่ไหม
อุ้ยนั่งกินฟรีตรงนี้แหละมาเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆ เรื่องจริง
รางวัลที่หนึ่งหรือหรือเลขท้ายสามตัว
หวยใต้ดิน
อ๋อถ้ามันไม่ไม่ได้เยอะเลยเจ๊มันไม่เหมือนรางวัลที่หนึ่งนะ
สามร้อยคูณสามร้อยก็ได้หลายอยู่นะอืม
เหรอ ทำมากันเป็นพันแล้วยุ่งเลยเจ๊เอ้ยไม่พอ
มาให้พอเถอะ จัด meeting คนถูกหวยสักที
เออใช่ใช่ใช่ผมยังได้ซื้อสักตัวเลยเดี๋ยวมีใครแวะมาขายแถวนี้ลอตเตอรี่พริกเจเบียร์นี่ก็เจ็บเหมือนเดิมนะ สีสันชุดชัดนะฮะสีสันแดงนะฮะผมชอบพริกปั่นแกมากเลย กินแล้วมันเผ็ดสะใจ
ถ้าสั่งอะไรนะต้องให้แน่นอนนะ
แมงดา ขออนุญาตดูแมงดาหน่อย
ผิดพลาดอะไรบอกกันได้เด้อ
โอ้เอาไข่ยำด้วย
โจน
เมนูต่อไป
กี่กี่จาน
นางลมกั้งทานนี่บ้านเดิมค่ะ อันนี้ล้า
อันนี้ไม่ล้า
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 อันนี้ล้าได้นะนางลมกั้งนะ
ครับ นางลมกั้งทานนี่ ล้าได้
ไม่ได้ขายดีกว่า
หิวข้าวเหรอ
เดี๋ยวแม่เอานี่ไปให้กินไก่ต้มที่ต้มไว้เมื่อคืนเมื่อวาน
นั่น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 อยู่แล้วนะฮะเอามาแล้วตั้งนานแล้ว ตั้งอยู่แล้วนะเจ๊ไม่เห็น เดี๋ยวพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตฝากความคิดถึงมาอยู่นะเจเบียร์
เบียร์ก็คิดถึงพี่เบิร์ดมากมาก
<laughs> อีกอีกไม่นานนะคงจะได้ไปเยี่ยมกันนะครับ ที่กระบี่นะครับ
เป็นไงโจ
สำหรับเจเบียร์ครับผม
เบิร์นอะ
โอ้ขายดีมากครับ
เหรอ
ใช่ใช่โอเคเลย
บอกว่าไอ้สิบกำลังแรกสั่นไปหมดเลย
สารเออเขาแค่เขินๆหน่อย แต่ตอนนี้คล่องแล้วครับ สบายสบายครับ ได้วันละแสนสองแสนก็เอาแล้ว
หืม
อ ขายดีเขาขายดี ของของหมดทุกวันนะครับ ขายหมดทุกวันนะ
ของของนี่หกหมดทุกวันนะ
ไม่ใช่หกหมดครับ ขายหมดจริง ๆ ครับ นี่ผมไปช่วยเขาขายด้วยนะฮะ SunitJo Travel นะ ครับผม
แขงแขงไม่ล้าโพดทานนี่บ้านเดิมคนละสี่สิบค่ะเขียนไปเลยค่ะ
เดี๋ยวว่างแม่เขาไปเที่ยวนะกระบี่นะ อ่า แม่เขาไปเที่ยว เดี๋ยวไปรถผมก็ได้ พาไป
แกงไม่ล้าใช่ไหมจูน
เป็นสิบห้านะคะ พี่เป็นอะไรนะ
ไม่ล้าใช่ไหมลูก
ไม่ล้าจ้ะโคตรอย่างเดียวนะ
จำราคาให้แม่นนะจูนเนอร์ทำไมกูต้องเคาะวะ
เฉพาะคนที่อยู่หน้าร้านก็เป็นร้อยนะฮะ แล้วก็บริเวณนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะพาเดินถ่ายรอบๆนะฮะ กับร้านเจเบียร์คนละยำครับช่วงนี้เวลาประมาณบ่ายสองกับบ่ายสามนะฮะ
เกลียดการมัดผมน่ะ
เป็นคิวแรกๆอยู่นะครับ ผู้คนให้การต้อนรับคับข้างเหมือนเดิมครับวันนี้ครับเปิดขายวันแรกหลังตรุษจีนนะเพราะเจ๊เขาหยุดไปหนึ่งวันนะฮะ
แม่ลูก
ใช่ค่ะ ขออนุญาตยืนตรงนี้หน่อยนะ
ครับผม
อ๋อแฟนคลับแฟนคลับ
มาจากเชียงรายเจ้า
ให้เห็นนมหน่อยอะ
เชียงไฮ้
ตรงไหนอะ
โอ้นี่ได้กี่จานแล้วพี่สามจานแล้วนี่สามแล้วทั้งหมดกี่เมนูครับ
ได้แล้วนะคะ
วันนี้
รู้สึกสลายอยู่อะ
มากี่คนอะ
พี่คะน้ำยำน้ำยำสิบห้าขวดได้แล้วค่ะ
สามคน
ใครสั่งน้ำยำครับสิบสิบห้า
สิบห้าขวดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทานแล้วแล้วพี่มาแจ้งนะคะ
เดี๋ยวมาจ่ายตังค์ โอเค
จูนบอกมาลูก
ของพี่อยู่เหลืออีก
แขงเวลาได้ยัง
ได้แล้ว
แขงเวลาเลิกแล้วเนาะ
วันหนึ่งแล้วลูก
แล้วก็แขงกุ้งสดกลับบ้านบ้านเดิม
ร้านที่เจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกัน
แกงกุ้งสดล้าได้ไม่ล้าได้
ล้าได้
อ่า ต้องถามด้วยลูก
ล้าค่ะ ไม่ได้เขียนมา
ไม่ได้เขียนเราต้องถามค่ะลูกค้า
อันนี้คืออะไรคะ
นางลมทำอะไรใช่ปะ
ค่ะ
สองสาม
สี่อย่างที่ทานนี่นะคะ
แทนได้
กลับบ้านสามอย่าง น้ำยำสิบห้าขวด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ไปถามน้องก่อน
ค่ะ
อ่าไปถาม
ค่ะ
มานี่มานี่มานี่
แยกค่ะ ต้องมาให้ถึง ไม่งั้นเดี๋ยวพลาด
เห็นไหม
เนี่ยชอบสีผมนี้มากเลยนะ สีผมสีลิปสีเสื้อมันคุมโทนกันมากเลยอะโอ้ยเกลียดเนาะข้อมือข้อแขนนู่นน่ะ
รู้ของสดๆทั้งนั้นเลย
ด้าดักตีแท้อาโจน่าเฮ้ยเนี่ยอยากได้ที่ไหนนะ
มาม้าแข่งกลับบ้าน บ้านเดิม
ล้าได้ไหม
ลาได้ปกติค่ะ
อืม
เอาไม่ได้เขียน
เกลียดครับ
โดยการที่กินที่เนี่ยเออเพราะว่า นี่ม้าแข่งไปแล้ว อันนี้ของพี่ตัดออก
เป็นแมงดา
เป็น แมงดา แล้วก็นางลมตอนนี้ก็แข็งไม่ล้าก็ถูกแล้ว แข็งไม่ล้าถูกแล้วใช่ไหม
โอเค
ถูกต้องไม่งั้นก็ถูกไม่ของพี่เองมีแค่สองอย่างถูกว่า โอเค ตรง
นมปู
กลัวว่าจะผิด เต็งจ่ายไปก่อนพี่จ่ายก่อน
ฉันไปฝึกเขาออกแบบไวๆแล้วนะ
อยู่ที่ยี่สิบเก้าไม่เจ็ด
อร่อยกว่านมปูก็นมเบียร์เลยล่ะ
หืมจริงเหรอ
พี่โจครับ
ไม่ค่อยจะมีอยู่นะ
มีสิลองสิมาใกล้ๆสิขนาดก๊อฟยังบอกมีเลย
ได้ค่ะ
ใครเพจสั่งน้ำทางด้านนู้นได้นะครับ มีน้ำขายนะฮะที่ร้านเจ๊เบียร์คนละยำนะครับ โดยคุณแม่เหลานะฮะอ่าแม่ไปขายน้ำ นี่ก็นั่งรอ
ใครสั่งน้ำเรียกได้เลยนะคะ
กลับบ้านใช่ไหมจูน
กลับบ้านจ้า บ้านเดิม
อืม อืม
กั้งกลับบ้านบ้านเดิมแล้วได้
กั้งกลับบ้านบ้านเดิมล้าได้
นี่แหละบอกเนี่ยมันจะเข้าใจเห็นไหม
อ่าอ่าเขาบอกว่าล้าได้ไม่ล้าได้ด้วยนะครับ
เออ บอกลาแค่นั้นแหละลาบ้านแค่นั้นรู้เรื่อง
พี่คงจะถ่ายทุกวันมั้ง
ผมเอาไม่ทุกวันนะวันไหนเจ๊หยุด
เห็นใน YouTube
หยุดวันจันทร์
วันไหน
เห็นใน YouTube ตลอด
จ้า
วันไหนเจ๊หยุดผมก็ไม่ได้ถ่ายหรอกครับ
เหรอ หยุดไปไหนอะ
วันตรุษจีนเขาก็หยุดเมื่อวันตรุษจีนเจ๊เบียร์เจ๊เบียร์หยุดทุกวันจันทร์ครับผม
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อ
หยุดทุกวัน.